สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จัก 7 วันใน 1 สัปดาห์กันนะคะ 1 วันอาทิตย์ 2 วันจันทร์ 3 วันอังคาร 4 วันพุธ 5 วันพฤหัสบดี 6 วันศุกร์ 7 วันเสาร์ อีกรอบหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ รอบสุดท้ายค่ะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์